นี่ครับโอ้โห ออกง่ายมากเลยครับเนี่ยใสปิ้งเลยทีเนี้ย ดูครับ เห็นไหมฮะฝั่งนี้แต่ก่อนอันเบอร์เริ่มเลย เปรียบเทียบกับตัวนี้ฮะ โอ้โห
สวัสดีครับพบกับครอบครัวมอตอ by จ๊อดเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาสาธิตวิธีการขจัดคราบกาวนะครับจากกระจกจากขวดแก้วอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่ ซื้อของมาแล้วเนี้ยมันบรรจุภัณฑ์มันเป็นแก้วนะครับเป็นขวดโหลสวยๆเราก็อยากจะนำกลับมาใช้ใหม่ แต่ติดปัญหาว่าลอกสติ๊กเกอร์แล้ว มันมีคราบกาวอยู่นะครับ ผม เอานี่นะครับขวดโซดามาเป็นตัวทดลองนะครับ นี่ฮะมันมีคราบกาวอยู่อย่างนี้นะฮะ มันขัดออกยากนะครับเอามือลูบก็เหนียวติดมือ ล้างไม่ออกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีการว่าทำยังไงให้ขจัดคราบกาวตรงนี้ออกง่ายนิดเดียวเลยครับ
นี่นะครับ คราบกาวที่ อยู่บนขวดโซดานะครับ เดี๋ยวเราจะเช็ดทำความสะอาดล้างคราบกาวนี้ด้วยนี่ครับ วิกวาโปรับนะครับก็คือวิกที่เราเอาไว้ทาหน้าอกทาคอเวลาเราเป็นหวัดนะครับ ก็ง่ายๆครับแกะออกมาเลย แกะออกมาครับ ป้ายขึ้นมา แล้วใส่ลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแค่ด้านนี้ด้านเดียวนะครับเพื่อเปรียบเทียบกับฝั่งนี้นะครับว่ามันออกไหม เดี๋ยวครับนี่ ปุ๊บเราก็ลูบลูบไปเรื่อยๆครับ ลูบให้มันละลายกาว นะฮะเดี๋ยวดูนะครับเปรียบเทียบกับฝั่งนี้นะครับ ลูบไปเรื่อยๆ รู้สึกได้ถึงว่ามันละลายออกเลยนะครับ พอลูบไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ กระดาษทิชชู่นะครับเช็ดออก นี่ เช็ดออกถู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 ออกนะครับให้คราบกาวมันออก นี่ครับโอ้โห ออกง่ายมากเลยครับเนี่ยใสปิ้งเลยทีเนี้ย ดูครับ เห็นไหมฮะฝั่งนี้แต่ก่อนอันเบอร์เริ่มเลย เปรียบเทียบกับตัวนี้ฮะ โอ้โหสุดยอดครับ เพื่อนๆลองไปใช้กันนะครับ ตัวนี้เลยครับ สำหรับคนที่จะ เอาไปล้างคราบกาวที่กระจก รถยนต์ก็น่าจะได้นะครับคราบกาวที่เราแปะสติ๊กเกอร์นะครับ เอาไปทำดูนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะลองเอาไปล้างคราบกาวคราบสติ๊กเกอร์ของรถยนต์ดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ผลเหมือนกันหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ